ว้า
นี่ครับทุกคน
โอ้
นี่ครับ อันนี้แก่ โอ้โห ตัวอ้วนมากเลยครับ นี่ครับ ตรงนี้บ้องหนึ่งนะครับทุกคน ดูพี่ชายผมขึ้นไป โอ้ ทุกคนฝนตก ฝนมาแล้วครับทุกคน ซึ่งผมคาดว่า ตรงนี้น่าจะเป็น เงียบเลย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปหารถด่วนกันนะครับ คือหนอนที่ว่ามันขึ้นตามไม้ไผ่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปหากัน วันนี้ผมก็มากับพี่ชายสองคนนะครับ นี่คือระหว่างทางที่เราเดินไปหารถด่วนนะครับ อากาศมันครึ้มๆครับทุกคน คล้ายฝนจะตกนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ถ้าผมเจอรถด่วนนะเดี๋ยวผมถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว่ามันขึ้นตามไม้ไผ่แบบไหนนะครับ วันนี้อันนี้น่าจะเป็นรถด่วนน่าจะขึ้นครับ นี่ครับร่องรอยกิน ไปดูเนื้อครับ อันนี้ไปลุ้นกันครับ อันนี้น่าจะใช่ครับทุกคน <laughs> ใช่ใช่ใช่ อันนี้ เฮ้ย <laughs> นี่ครับ นี่ รถด่วน รถด่วน อันนี้แก่พอที่เราจะได้กินแล้วครับนะ กินได้แล้วครับ น่าจะมีไม่เยอะครับ เพราะว่ากระบอกไม้มันเล็กนะครับทุกคน โอ้ ยัง คือมันยังไม่แก่นะครับ ถ้ามันแก่ในตัวมันจะใหญ่กว่านี้ครับ นี่ครับ ตัวมันยังเล็กอยู่ แต่ก็ยังพอที่จะกินได้นะครับ บอกไม้อันนี้มันเล็กไปหน่อยครับ มันมีน้อยครับ ต้องแบบไม้ที่ใหญ่ๆนะครับ มันจะอาศัยอยู่เยอะกว่านี้ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลุยกันต่อเลย บ้องนี้มีน้อยเกินไป เป้าหมายเรานี่จะใหญ่กว่านี้นะครับ ไม้ที่ลำใหญ่ๆครับ ถ้าลำใหญ่ๆนี่มันจะมีเยอะ นก นก ซุ่ม ลองซุ่มดูดิ เฮ้ย คล้ายฝนตกครับทุกคน ก็ตอนนี้นะครับเพื่อนๆ เราก็เข้ามาในป่าลึกเข้ามาเรื่อยๆนะครับ คล้ายฝนจะตกเลยครับ ยุงมันก็เยอะนะครับทุกคน เฮ้ย ไก่ป่า ทุกคนน่าจะได้ยินเสียงไก่ป่านะครับ โอ้ เอา เอา โอ้ อยู่ เดิน อายุเนี่ยแม่ อายุจะรอเนี่ยแม่ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ยังไม่เจอรถด่วนที่มันขึ้น นะครับ ยังไม่เจอรถด่วนที่มันขึ้น ในไม้ไผ่นะครับ มาดูกองนี้กันครับ กองนี้กองใหญ่มากเลย ดูเหมือนจะไม่มีนะครับ นี่หน่อมัน โอ้ทุกคน ต้นไม้มีดอกนี่สวยมากเลยครับ ตรงนี้บ้องหนึ่งนะครับทุกคน ดูพี่ชายผมขึ้นไป ตัดก่อนนะครับ มันค่อนข้างที่จะ ตัวนี้มันจะลำบากในการ ไปเอาหน่อยนะครับ นี่ครับทุกคน นี่ครับอันนี้แก่ โอ้โหตัวอ้วนมากเลยครับนี่ครับ เยอะนะครับเยอะนะครับบ้องนี้ มีบ้องเดียวนะครับเพราะว่าไม้มันแก่แล้วมันจะลงมาอยู่ รวมกันในบ้องนี้ทั้งหมดเลย โปรตีนสูงนะครับ โปรตีนมันสูงครับ โอ้โห ตัวอ้วนนั่นเลย ดูเหมือนกองไผ่กองนี้ จะไม่มีนะครับทุกคน ทุกคนครับ กองนี้ มีคนมานะครับมาตักดูแล้วนะครับ มันไม่ใช่นะครับ ซึ่งถ้าเราดูจาก ไม้มันทีๆนี่มันเหมือนจะ ด้วงมันจะขึ้นนะครับ แต่ มันไม่ขึ้นครับมีคน มาตัดดูแล้วนะครับ สงสัย แถวนี้จะแห้วครับ เพราะว่าร่องรอยมีคนมาแล้วนะครับ โอ้ ทุกคนฝนตก ฝนมาแล้วครับทุกคน ซึ่งผมคาดว่า ตรงนี้น่าจะเป็น ด้วงนะครับ รถด่วนนะครับ นี่ครับทุกคน โอ้โห ทุกคนน่าจะได้ยินเสียงฝนนะครับ โอเคนะครับทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวผมจะลองไปตักดูเลยนะครับว่ามันมีรถด่วนหรือเปล่านะครับ ลงมาตรงนี้แล้วบ่ โอ้โหบ้องนี้เยอะมากเลยครับทุกคน โอ้โห นี่ครับ โอ้โหเยอะมากเลย เยียบเลย นี่ครับได้ รถด่วน2บ้องนะครับ มาดูกันครับ ว่ามันเยอะขนาดไหน ว้าว มาดูอีกอันหนึ่ง ว้าว เอา โอ้ อันนี้ไม่ค่อยลงครับ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ